เสริมความคิดคุณครู ให้ความรู้กระจ่าง ช่วยครูพบตัวอย่าง แนวทางกว้างไกล ช่วยกระตุ้นคุณครู คิดนวัตกรรม พบสิ่งที่น่าทำ ต่างนำเอาไปใช้ พวกเราอยู่เคียง ช่วยครูให้รู้การสอนนั่งลงพักผ่อนให้เราเป็น เพื่อนครู
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางลำพนีมืดขุนทศนะคะตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษสาขาประถมวัยนะคะ สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองผือจำเริญพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต5รับผิดชอบนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่1มี20คนนะคะอนุบาลปีที่2มี17คนรวมทั้งหมดก็37คนค่ะ วิธีการดูแลเด็กปฐมวัยเราก็จะให้ความอบอุ่นอบรมเลี้ยงดูและปูพื้นฐานให้สร้างความคุ้นเคยกับเด็กให้เด็กมั่นใจกับแม่ครูก่อนแล้วก็ค่อยๆเติมเต็มแก้ปัญหาเขามีปัญหาเขาจะไว้ใจเราแล้วก็จะกล้าเข้ามาปรึกษาและให้สอนแก้ปัญหาเด็กอย่างใกล้ชิด อะไรเอ่ย เป็นของเล่นแปลกใหม่ ไขลานแล่นไปฉึกกระฉักปูนปูน
รถไฟ
เอาใครจะตอบเอายายเมย ยายแพ็ครู้ได้ไงว่าเป็นรถไฟยายแพ็คยืนขึ้นค่ะ
เพราะว่า ได้ยินเสียงรถไฟ
มันดังยังไงลูก
ปูนปูนค่ะ
ตบให้หน่อยค่ะเห็นไหมคะสุดยอดสุดยอดแม่ครูมีนิทานสนุกสนุกจะมาเล่าให้เด็กๆฟังแวบ เขาทำอะไรคะเด็กๆเล่นรถไฟนะคะนิทานเรื่องนี้ชื่อว่ารถไฟไขลานของเงาะ
เล่นรถ
เพราะว่าผมเขาเป็นไงคะเด็กๆสั้นแล้วเป็นไงคะ
สั้น
หยองหยองก็คือฟูใช่ไหมคะก็เลยชื่อว่าเงาะเจ้าเงาะเนี่ยเจ้าเงาะนี่เขานั่งเล่นรถไฟเอ๊ะเจ้าเงาะนี่จะเล่นสนุกไหมเนาะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรอยากรู้ไหมคะ ดี เด็กส่วนมากก็จะสนใจนิทานพอดีเรามีนิทานเกี่ยวกับของเล่นในนิทานเกี่ยวกับรถไฟก็เลยเลือกเอานิทานเรื่องรถไฟไขลานของเงาะมา เป็นตัว ขั้นนำในการเรียนการสอนให้เด็กฟังนิทานมาเชื่อมโยงกับรถไฟให้เด็กสังเกตนะคะ เช้าตรู่วันนี้เงาะดีใจมาก แม่ซื้อของฝากรถไฟไขลานน้องเงาะตื่นเต้น นั่งเล่นหน้าบ้านรถไฟไขลานสนุกยิ่งนัก ส้มเดินมาใกล้เพื่อนใหม่รู้จัก รถไฟน่ารักขอเล่นได้ไหม เงาะเป็นเพื่อนส้มนั่งชมรถไฟ เล่นจนพอใจ จึงให้ส้มเล่น คุณแม่ชื่นชมน้องส้มดีเด่นไม่แย่งเพื่อนเล่นอดกลั้นอดทน เงาะส้มเข้าใจวินัยฝึกฝนของเล่นทุกคนไม่แย่งกันเอ่ย เป็นยังไงคะนิทานเรื่องนี้เป็นของเล่นที่ชื่นชอบคืออะไรล่ะลูก
รถไฟสายรางครับ
รถไฟไขลานแล้วรถไฟเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะมีรูปร่างลักษณะยังไงคะ
มีท่อควันครับ
มีท่อควัน
มีที่นั่งค่ะ
มีที่นั่งค่ะ
ไม่มองครับครับ
โอ้มีที่ขับมียังไงอีกคะ
มีล้อ
มันมีล้อ รถไฟ ต่างกับรถที่บ้านของเด็กเหมือนกันหรือต่างกันคะ ต่างใช่ไหมลูกใครว่าต่างยกมือค่ะ ต่างยังไงคุณออโต้ครับ
เพราะรถมอเตอร์ไซค์มีสองล้อครับ
แล้วรถไฟล่ะลูก
หลายล้อครับ
หลายล้อใช่ไหมคะสั้นหรือยาวคะรถไฟ
ยาวครับ
แล้วรถที่บ้านหนูล่ะลูก
ไม่ยาวครับ
ไม่ยาวแล้วรถไฟมีเสียงไหมลูก
มี
เสียงดังยังไงคะจะตอบยกมือค่ะ คุณภูนครับยืนขึ้นลูกเสียงดังยังไงครับ
ปูนปูนครับ
ปูนปูนเสียงอะไรลูก
รถไฟ
เสียงรถไฟปูนปูนและเสียงมันดังยังไงอีกคะเสียงล้อมันดังยังไงคะเด็ก
คือกระชับครับ
ๆ ฉึกกระฉากค่ะเก่งมากค่ะเอ๊ะพี่ครูลมณีสงสัยว่ารถไฟเนี่ยมันจะเล่นบนถนนหรือว่าเล่นบนอะไรคะเด็กๆเล่นบนรางใช่ไหมคะแล้วเด็กๆล่ะคะเด็กๆอยากเห็นรถไฟไหมลูก
รางครับ ยา
อยากเล่นรถไฟแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆยืนขึ้นค่ะ ลองต่อตัวกันเป็นรถไฟสิลูกคะ ทำเอวอ่อนๆไปเคลื่อนไหวแบบรถไฟนะคะ มันทำด้วยเหล็กกระชึกชักชึกชักเก่งมากเลยค่ะนี้อันนี้ต่อตัวเป็นรถไฟเยี่ยมมากเลยค่ะไม่ใช่รถไฟ มันทำด้วยไม้กระโปงเลงโปงเลง ขบวนนี้รถไฟขบวนนี้ตกแล้วเนี่ยมันโป้ง
เล่นโป่งเล่น
ให้เราเป็น เพื่อนครู ให้เราเป็น เพื่อนครู
เด็กๆคะ จอดคุณปอนี่ครูเป็นอะไรของรถไฟคะ
หัวครับ
หัวรถไฟ อันนี้ที่มาต่อกันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณแดนยกมือค่ะอะไรรถไฟคะลูก
รถไฟ
ค่ะตู้รถไฟค่ะตู้รถไฟเอากอดดีๆนะคะที่น็อตแต่กอดดีๆอย่าให้มันหลุดไม่กี่ตู้เอ่ยอันนับเจ๊คุณครู หนึ่งต่อไปค่ะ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  ต่อไปค่ะ
5
ต่อไปค่ะต่อไปค่ะ
7 8 9
แสดงว่ารถไฟคันนี้มีกี่ตู้คะเด็กๆ 9ตู้รถไฟหนึ่
9 1 ขบว
งขบวนมีกี่ตู้คะ
น 9
9อะไรนะคะเด็กๆ 9ตู้เยี่ยมมากค่ะเอาผู้หญิงนะคะอันนี้น้องเมย์เป็นอะไรลูก
9 ตู้ เป็นหัวไฟ
หัวรถไฟค่ะที่มาต่อกันนี่เป็นอะไรคะลูก
เป็นตู้
ค่ะเป็นตู้เยี่ยมมากเลยค่ะมีนับสิคะมีกี่ตู้
1 2 3 4 5 6 7
แป้งทางโน้น 7ตู้ค่ะมีกี่ขบวนคะ7ตู้เนี่ย
1 ขบวน
1ขบวนค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วขบวนไหนยาวกว่ากันคะเด็กๆของ
ผู้ชายครับ
พ่อผู้ชายมีกี่ตู้คะ
9
9ตู้ของผู้หญิงล่ะลูก
7
7ค่ะยาวกว่าเพราะว่าดูตรงนี้ใช่ไหมลูกเยี่ยมเลยค่ะค่ะเด็กๆแต่ละกลุ่มมานั่งตามกลุ่มค่ะตามนั่งลงเลยลูกเก่งมากค่ะนั่งแล้วค่ะอันนี้กลุ่มนี้มีเท่าไหร่ลูก มี5กลุ่มนี้มี4เนาะกลุ่มนี้มี5แม่ครูจะมีรถไฟมาให้เด็กๆสังเกตว่าเป็นยังไง รถไฟไขลานเหมือนกับในนิทานหรือเปล่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราช่วยกันสังเกตแล้วบอกรายละเอียดของรถไฟมาให้มากที่สุดพร้อมหรือยังคะเอาเจ้าหัวหน้าเมยมารับค่ะหัวหน้าสวัสดีค่ะหัวหน้ามาตัวแทนหัวหน้ามาคุณปอ หัวหน้าคุณเดฟ พอได้แล้วให้เด็กๆแวบเย่ห่ออย่างดีเลย อะไรเอ่ย รถไฟเย่
ปูนปูนปูน
หนูลองทำของดูสิคะ อันนี้อะไรคะ
อย่าเพิ่งไปหรอก เอาไปอันเดียวเลย
ถ้าเฉพาะนิทานอย่างเดียวเด็กไม่ได้ใช้สัมผัสหลายส่วน เด็กไม่ได้สืบค้นเอง เพียงมีแค่ประสาทส่วนเดียวก็คือตาดูกับหูฟัง แต่ว่าถ้าเอาให้เด็กมาสืบเสาะมาดูได้สัมผัสได้ฟังเสียง ได้การปฏิสัมพันธ์ร่วมกันเรียนรู้อย่างมีความสุข แล้วก็เด็กวัยนี้ชอบเล่น ยิ่งสนุกกับการเล่นรถไฟเป็นของเล่นที่แปลกใหม่ เด็กก็จะมีความสุขบรรยากาศการเล่นก็จะรื่นเริงสนุกสนานได้ทั้งอารมณ์สังคม แล้วก็สติปัญญาด้วยค่ะ เอาเด็กๆคะเอ๊ะแล้วมันต่างคนต่างอยู่แล้วมันจะต่อกันได้ยังไงคะ อะไรคะน้องแป้งอันนี้อะไรคะ ดังๆค่ะลูก
ที่ต่อค่ะ
ที่ต่อใช่ไหมคะ
ต่อลงใส่นี้ค่ะ
ต่อรถใส่ในนี้ เอามาต่อกันแล้วมันเป็นไงคะ
ยาว
ยาวใช่ไหมลูก รูปรางดูค่ะรางเป็นไงเอ่ย รางเป็นไงเอ่ย
แข็ง
แข็งแล้วมีอะไรคะ เอานี้มีไว้ทำไมคะ
มีไว้แล้ว
มีไว้เล่น แต่ว่าส่วนไหนของรถไฟจะสัมผัสกับราง ส่วนไหนคะลูก ส่วนไหนชี้สิลูก อ๋อ ส่วนนี้ใช่ไหมคะเอาลองใส่ดูสิลูก เอาใส่ดูสิคะ มันใส่ได้หรือเปล่า ใส่ทางไหนเอ่ย ใส่ตรงไหนคะ ใส่ตรงราง ถ้าใส่ไม่ตรงมันจะแล่นได้หรือเปล่า ทำไมล้อรถไฟถึงแล่นบนรางได้ล่ะลูกคะ
มันมีหลายล้อ
มันมีหลายล้อ นี่มันเป็นรูปทรงอะไรคะเนี่ย
ก็โจมตี
รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ นอกจากรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วมีรูปทรงอะไรอีกลูก ลองสังเกตสิคะ มีรูปทรงอะไรคะ รูปทรงอะไรคะ อันนี้ทรงอะไรคะ ทรงกระบอกไหนคะ ทรงกระบอกอยู่ส่วนไหนบ้างคะ ส่วนกระบอกไหนคะ ทรงกระบอก อยู่ในนี้รูปทรงอะไรคะ
สี่
สี่เหลี่ยมเหมือนไหมคะ เหมือน ในส่วนรูปทรงเหมือนกันใช่ไหมลูก คุณนันดาลองดูสิคะ สีเหมือนหรือต่างคะคุณนันดา
ต่าง
ไหนต่างยังไงคะลูก อันนี้สีอะไรบ้างคะ
สีเขียว
เขียว เหลือง แดง ในส่วนนี้ล่ะคะ สีอะไรลูก
สีไข่ครับ
สีไข่ใช่ไหมคะ สีไข่หรือสีครีมเนาะ เมื่อต่อกันแล้ว อันนี้เขาเรียกว่ารถไฟหนึ่งอะไรเนี่ย
หนึ่งขบวนครับ
หนึ่งขบวนตรงออโต้หน่อยเยี่ยมมากเลยค่ะ ไหนเธอว่ามันเคลื่อนได้เพราะอะไรคะเด็ก
มันมีทาง
ๆมันมีถ่าน แล้วถ้าเด็กๆเอาถ่านออกลองเอาถ่านออกสิคะแล้วมันจะเคลื่อนที่ได้อย่างไรเธอลองหาวิธีให้มันเคลื่อนที่สิลูก
ถ้าไม่มีฐานต้องผลัก
ผลักค่ะยังไม่ลองผลักสิคะผลักนะคะนอกจากผลักแล้วคนอื่นคิดว่าเคลื่อนที่ได้ยังไงอีกคะ นี่เขาเรียกว่าอะไรคะทำอะไรคะ
ผลักมาจากข้างหน้าค่ะ
ผลักมาจากข้างหน้ามาข้างหลังนี่เขาเรียกว่า
ถอยหลังค่ะ
ถอยหลังข้างหน้านี่เขาเรียกว่าผลักอันนี้เรียกว่าอะไรคะลากค่ะลากมีผลักกับมีลากเริ่มเลยค่ะ1 2 3คะตรงไหมคะตรงหรือเปล่าตรงหรือเปล่ารถไฟแล่นบนรางกับแล่นบนพื้นน่ะต่างกันยังไงคะ แล่นบนพื้นเป็นยังไงคะ
เร็ว
เร็วแล้ววิ่งยังไงคะวิ่งไงคะเมื่อกี้น่ะ
วิ่งเร็ว
วิ่งเลี้ยวใช่ไหมลูกวิ่งเลี้ยวแล้วก็วิ่งเร็วใช่ไหมลูกแล้วถ้าวิ่งบนรางล่ะลูก
วิ่งยาก
วิ่งยากถ้าแม่ครูเอาถ่านออก ไม่มีถ่านหนูจะให้รถไฟเคลื่อนที่ได้อย่างไร
ผัก
ลองผลักดูสิคะ ลองผลักสิคะอันนี้ผลัก
โบเมน
เอาผลักอันนี้ผลักเอาผลักค่อย <laughs> ตรง หลังจากที่เด็กได้สืบเสาะส่วนประกอบรูปร่างของรถไฟเสร็จแล้วครูก็สร้างสถานการณ์ว่าเด็กๆคะถ้าไม่มีถ่านรถไฟจะเคลื่อนที่ได้อย่างไรแต่ละกลุ่มก็จะค้นพบคำตอบด้วยตนเองนะคะช่วยกันคิดวางแผนหาวิธีการร่วมกันได้รู้ว่าเคลื่อนไหวด้วยการออกแรงแรงผลักแล้วก็แรงดึงค่ะเขาจะค้นพบคำตอบด้วยตนเองค่ะ หนูลองทำของหนูสิคะ อันนี้อะไรคะ ต่อไปจะเป็นการเอารถไฟออกมาเล่าสู่เพื่อนฟังจากการสังเกตนะคะมาเชิญกลุ่มเจ้าเดฟลูกพาคณะออกมาพาเพื่อนออกมาลูกถือมาช่วยๆกันลูกมาเอาหันหน้าทางโน้นนะลูก หลังจากที่หนู ได้สังเกตได้เล่นรถไฟแล้วนะคะเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นตู้
ค่ะในตู้ลูกเห็นตู้รถไฟ ตู้เป็นไงคะเด็กๆมีกี่ตู้คะ
ตู้ยา ตู้เดียว
ตู้เดียว ต่อไปกลุ่มเจ้าปอค่ะ รถไฟมาสิคะมาให้เพื่อนดูเอาหันหน้าทางโน้นลูกโชว์ไปทางด้านหน้าเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะมีตู้ไหนคะตู้กี่ตู้คะ
สอง
สองตู้ แล้วมันจะเอามาต่อกันได้อย่างไรคะเด็กๆมันมีอะไรคะ
มันจะมีตัวเสียบ
ตัวเสียบแล้วก็มีอะไรคะ
หัวรถไฟ
หัวรถไฟเอามาเสียบตรงไหนลูก
มาเสียบตรงนี้
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
รู
รูถ้าไม่มีรูเสียบได้ไหมลูก
ไม่
ไม่ได้เอามาเสียบกันเพื่อทำไมคะเด็กๆให้มันทำไมมันถึงจะวิ่งได้ล่ะลูกเพราะอะไรคะเพราะมันมีอะไรคะ
เพื่อวิ่งได้ครับ ว่ามันมีล้อ
มันมีล้อเรามาเสียบเอาเสียบมาต่อกันสิคะถ้ามันต่อกันนี่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
รถไฟมีหนึ่งขบวนครับ
หนึ่งขบวนค่ะอาจจะไม่เพื่อนหน่อยค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะจากที่เด็กๆสังเกตเด็กๆเห็นอะไรบ้างมีอะไรคะ
มีล้อ
ยายอูว่ามีล้อแล้วมีอะไรอีกคะ ใบเตย
ที่นั่ง
เอาลองประกอบให้แม่ครูดูสิคะลองประกอบสิคะเด็กๆใครจะถือหัวใครจะถือหัว ถือมองนั่งก็คือตู้นั่นแหละลูกมองนั่งก็คือตู้นะคะ ต่อไปค่ะตู้
ที่นั่ง
ที่นั่งจับสิคะอันนี้เด็กๆคะ รถไฟของคุณใบเตยมีกี่ตู้คะ
ไปแล้ว
สองตู้มีกี่ขบวนคะ
หนึ่งขบวนครับ
เยี่ยมมากค่ะอ้าวมันมีเสียงไหมเนี่ยเอาทำเสียงรถไฟเพื่อนดูสิลูก
ปูน
ต่อไปของสุดท้ายของกลุ่มเจ้าเมยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆเล่นรถไฟเด็กสังเกตเห็นอะไรบ้างคะรถไฟของเล่นที่หนูเห็นนะมีอะไรบ้างคะลูก
มีหัวรถไฟ
อันหัวรถไฟต่อไปนี่อะไรคะ
ตู้ค่ะข้างหลังมึง
กลุ่มหนูมีกี่ตู้คะกี่ตู้คะ
ตู้เดียวตู้เดียว
ตู้เดียวค่ะค่ะเขาเรียกว่ารถไฟหนึ่งอะไรคะ
หนึ่งขบวนครับ
เด็กๆลองเอามาวางไว้นะคะแล้วลองสังเกตสิคะเชิญค่ะแล้วมันมีรถไฟขบวนไหนบ้างที่เหมือนกัน หนูไปนั่งที่ค่ะ
เด็กชายเด ฟ
ในของเด็กชายเดฟค่ะยายอูมว่าของเด็กชายเดฟเหมือนกับของใครคะ
ของเด็กหญิงเมยค่ะ
ของเด็กชายเดฟเหมือนกับกลุ่มของเด็กหญิงเมยใช่ไหมคะเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งมากน้องอูมนี่เหมือนกันอะไรบ้างที่เหมือนล่ะลูก
หัวแล้วก็
หัวรถไฟ ยายอูมเก่งมากเลยค่ะ
แล้วก็ตู้รถไฟ
เด็กๆคะถ้าไม่มีถ่านเนี่ยรถไฟจะเคลื่อนที่ได้ยังไงคะคุณเดฟทำไงคะ
ผักครับ
ผลักครับนั่งลงค่ะ ทีนี้แม่ครูจะให้เด็กๆลองผลักรถไฟ1 2 3ของใครไปไกลที่สุดลูกของใครคะ
ใช่ดี
ชายเดฟผลักยังไงลูกถึงมาไกลที่สุดครับ
ผักแรงครับ
ผลักแรงครับอันนั้นของใครคะ ของเจ้าเมยทำไมถึงใกล้ล่ะลูก
ผักค่อยค่ะ
ผลักค่อยก็เลยเป็นไงคะ
ก็เลย
รถ
ไม่ไปไกลค่ะ
ไม่มาไกลค่ะก็เลยได้มาใกล้ใช่ไหมคะเด็กๆคะที่ของน้องของเจ้าเดฟมาไกลเพราะเจ้าเดฟออกแรง
เหมือน
ผลักออกแรงมากใช่ไหมคะส่วนของเจ้าเมยมาค่อยเพราะว่าน้องเมยออกแรงน้อยก็เลยได้ไปค่อยใช่ไหมคะใช้แรงวัตถุเคลื่อนที่ด้วยการออกแรงถ้าออกแรงน้อยก็ไปได้ ใกล้หรือไกลลูกไกลถ้าออกแรงมากเป็นไปได้ใกล้หรือไกลคะไกล เก่งมากเลยค่ะ แล้วนอกจากผลักแล้วทำไมอีกคะลูก
ดึงครับ
ดึงครับออกมาสาธิตทางนี้สิลูกคุณเดฟเชิญค่ะลองค่อยๆลองดึงยังไงคะหนึ่งสองสามดึงเลยลูกนี่ดึงค่ะอันนี้ดึงค่อยใช่ไหมลูกหนูลองยกไปใหม่ค่ะลองดึงแรงๆให้เพื่อนดูสิคะดึงยังไงดึงแรง นี่เห็นไหมคะดึงค่อยก็เป็นยังไงคะ มาค่อยถ้าดึงเร็วนะคะดึงแรง โอเคค่ะดึง วิธีการเรียนในการสืบเสาะหาความรู้เขาจะชอบเพราะว่าเป็นการไปเรียนผ่านกิจกรรมที่หลากหลายแล้วได้สังเกตได้ค้นพบได้ทดลองร่วมกันคือได้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือได้ทักษะการสังเกตนะคะสังเกตอย่างหลากหลายสังเกตรูปร่างรูปทรงสังเกตขนาดของแรงการออกแรงกับวัตถุได้การคำนวณก็คือการนับจำนวนโบกี้นับจำนวนตู้รถไฟทักษะการคาดคะเนล่วงหน้าว่าถ้าเรามีแรงเราทำยังไงออกแรงผลักออกแรงดึงตรงนี้ก็ได้ทักษะกระบวนการลงความเห็นด้วยค่ะก็อยากจะให้เด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีให้มีพัฒนาการครบทุกด้าน เรียนรู้อย่างมีความสุขช่วยเหลือตัวเองได้เหมาะสมกับวัยค่ะ ครูคือผู้เติมเต็มประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัย ด้วยความรักความอบอุ่น บนความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะแล้วก็ครูคือพ่อแม่คนที่สองเป็นครูทุกเมื่อทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนค่ะ ก็อยากให้ครูปฐมวัย ทุกคน ช่วยเติมเต็มประสบการณ์ให้กับเด็กครูปฐมวัยถึงแม้จะเหนื่อยแต่ว่าถ้าทุกคนตั้งใจสอนเด็กให้ความรักความอบอุ่นเจออุปสรรคอย่าท้อแท้มันจะต้องมีทางแก้ที่ดีแล้วก็เด็กปฐมวัยก็จะเติบโตเข้าสู่ชั้นประถมได้อย่างมั่นใจแล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองในการเรียนหลายๆสาระได้อย่างมีความสุขค่ะ
คุณครู เป็นผู้นำทางนักเรียน ครูยิ่งภาคเพียรนักเรียนยิ่งดียิ่งมีความเข้าใจ เรามา สร้างเสริมปัญญาด้วยกัน ความคิดเรามีพลังพบทางวิธีที่ต่างไป เพื่อนักเรียน